นี่ไง ผมไปออฟแฟตไว้ พี่เจงครับ รบกวนหน่อยครับ
ได้จัดให้แป๊บนึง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  จัดให้นะ
ถ่ายวิดีโอนะ
อือหือ
ไม่เราไม่อยากคุยกับพี่เจ๋งว่าพล
อ๋อ
ได้อย่างนี้นะเว้ยพลเราได้อย่างนี้นะเว้ยพลเราได้อย่างนี้นะเว้ย
ต้องดูไซส์นี้พล
ดูไซส์ก่อนพลพลดูไซส์ก่อน
นี่โอ้
พลดูไซส์ก่อนเป็นไงพล เราไม่อยากคุยให้พลเห็นนะเว้ยพลจะเสียดายมากพลไม่ได้มาว่ะ
ใช่
รู้ไหมพลไม่มาเราไม่ค่อยกดดันนะเว้ย
ดูหน้าปลาดูหน้าปลา หน้าคุณ
มันมีความสุขยังไงไม่รู้อ่ะพลบอกตรงนะ
เออ โชว์โชว์โชว์ปิดท้ายโอ้
นี่พลดูก่อน ว้า
อ้าว ถ่ายวิดีโอนะ
โอ้ยพลเอ้ย เหนื่อยว่ะ เหนื่อยว่ะ
โอ้โห อือหือ
เหนื่อยว่ะพล ไม่ไหวว่ะ
ดูตัวปลาพลดูตัวปลา
ไซส์เล็กกระดูว่ะ
โอ้โหโอ้โห นี่ลอยขึ้นมาเลยไงล่ะพลเลย มีแต่คนเหยียดหยามพล
พลเอ้ย
จัดไป
บังหน้ากูเลย
ตัวที่20พลอ๋อ
พลเอ้ยน่าสงสารมึงมากเลยพลเอ้ย บอกตรง นะ
เสียใจด้วยนะพลนี้ไม่ได้มาเนี่ยปลากินดีมาก โอ้โหขึ้นปากบน กดยาก
พลนะต้องรอดแล้วล่ะ
โชว์
พลเอ้ย
นี่
พลเอ้ยบอกตรงมึงอยู่บ้านดีแล้วมึงไม่ต้องมาหากู
เดี๋ยวจะอัพคลิปเรื่อยๆนะพลนะ
ดูไปหลายๆช็อต
บ๊ายบาย
เช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อ